สวัสดีครับนักเรียน กลับมาพบกัน อีกครั้งนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ เรียนสนุกออนไลน์เข้าใจง่ายบายครูป้อมนะครับ พบกัน เป็นตอนที่ 8 นะครับ ครับสำหรับวันนี้ตอนที่ 8 เรื่อง 0 กับการบวกนะครับ หรือว่าเลข 0 กับการบวกนั่นเองนะครับจะมีผลอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะครับ ครับสำหรับครั้งที่แล้วนะครับ เราได้เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ซึ่งมีอยู่ 2 เรื่องนะครับคือการบวกจำนวนนับ 2 จำนวน ที่มีผลบวกไม่เกิน 9 และก็โจทย์ปัญหาการบวก และครั้งที่แล้วเราเริ่มที่ 1.1 นะครับ เป็นความหมายของการบวกแล้วก็เรื่องของ เครื่องหมายนะครับและก็มีการนะครับ เป็นการบวก ที่มีผลลัพธ์ของการบวกไม่เกิน 9 นะครับ วันนี้เราจะมาที่ 1.2 นะครับ 0 กับการบวกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนักเรียน เมื่อเรียนรู้นะครับ ไปแล้วจบชั้นป .1 แล้วเนี่ยนะครับในหัวข้อนี้นักเรียนจะต้องแสดง วิธีการ หาคำตอบนะครับ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบให้ได้นะครับ ในระดับ ที่ตัวเลขไม่เกิน100และก็เลข0นะครับ ซึ่งเราก็จะค่อยๆทยอย เรียนรู้ไปนะครับ ก่อนจะไปเรียนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วนะครับที่ได้มอบหมายให้พวกเราไป ทบทวนแล้วก็ทดลองทำดูนะครับจำนวน 3 หน้านะครับในหน้าที่ 57 ถึง 59 นะครับ 57 58 59 นะครับ มาดูที่หน้า 57 ก่อนนะครับ ในหน้า 57 นั้น มีอยู่ 3 ข้อนะครับข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นะข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 แต่เขามีตัวอย่างให้1ข้อนะครับก็คือ ตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าแม่ สุนัข1ตัวกับลูกสุนัข3ตัว มีสุนัขทั้งหมดกี่ตัว พูดง่ายคือมีแม่1ตัวแล้วก็มีลูก3ตัวเนี่ยรวมมีทั้งหมดกี่ตัว นะตามที่เราเคยเรียนไปแล้วครั้งที่แล้วนั้นบอกว่า นับต่อจาก ตัวแม่เลยก็ได้ครับแม่คือ1ต่อ จากแม่ก็คือ นะลูก3ตัวก็คือ2 3และ4ดังนั้น สุนัขก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับตอบ4ทีนี้มาดูข้อ1นะครับข้อ1กบ3ตัว กับกบ2ตัว มีกบทั้งหมด จุดๆๆตัวนะครับ นี่มีกบ3ตัวเห็นไหมครับ1 2 3กำลังกระโดดมาอีก2ตัวนะครับเรานับต่อกันเลยนะครับเป็น1 2 3มีอยู่แล้ว4 5นะครับดังนั้นก็คือเฉลยคือ5ตัวนะครับ5ตัว ข้อ2นะครับ นก2ตัวเห็นไหมครับ2ตัวนี้จับเกาะอยู่บนกิ่งไม้ บินมาอีก4ตัวนะครับกับนก4ตัวก็คือบินมาอีก4ตัวเนี่ย มีนกทั้งหมดกี่ตัวนะครับ มีนกทั้งหมดก็นับต่อได้เลยนะครับเรามีแล้ว2ใช่ไหม อยู่บนต้นไม้2นะ ต่อไปคือ3 4 5 6เห็นไหมครับ6ไหนตอบ6สิ ถูกไหม อ้าวถูกต้องนะครับถูกต้องเลยนะครับใครตอบ6ก็ถูกต้อง ข้อ3นะครับ ลิง1ตัวนี่ลิง1ตัวอยู่ตรงนี้ กำลังห้อยโหนต้นไม้อยู่ กับลิง5ตัว5ตัวนี้อยู่ข้างล่างนักเรียนเห็นกี่ตัวครับ5หรือ4อ้าวนับดูนะครับ1 2 3 4และ5นะตัวนี้มีลูกนะลูกนอนอยู่กับแม่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นลิง1ตัวกับลิง5ตัว เราใช้วิธีการนับต่อได้นะครับ1แล้วใช่ไหม2 3 4 5 6ต้องมีลิงทั้งหมด6ตัวนะครับดูนับถูกไหมครับ อ้าวครับถูกต้อง ใครถูกต้องถือว่าเก่งมากนะครับ ดังนั้น จำนวนนับ2จำนวนบวกกันเนี่ยผลบวกย่อมมากกว่านะมากกว่าเดิมนะครับมากกว่าเดิมนะครับ ต้องมีจำนวนมากกว่าเดิมนะครับ โดยมากกว่าจำนวนที่ แต่ละตัวมาบวกกันต้องมากกว่า1และต้องมากกว่า5ด้วยนะครับเห็นไหมอันนี้1กับ5ใช่ไหม คำตอบต้องมากกว่า1และต้องมากกว่า5อันนี้2อันนี้4คำตอบมันก็ต้องมากกว่าเลข2และต้องมากกว่าเลข4นะครับ เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับเอาต่อไป ทีนี้ครูจะเฉลยไวขึ้นนะครับถือว่านักเรียนน่าจะเข้าใจนะครับ จากตัวอย่างแบบฝึกหัดตรงนี้ไปแล้วนะครับ ในหน้า58นะครับนี่ ทีนี้เขาให้นักเรียนเนี่ยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับประโยคสัญลักษณ์พร้อมกับหาคำตอบมาเลยนะครับ ก็คือจากข้อความทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเขียนออกมาเป็น สัญลักษณ์ทั้งหมดเลยนะครับใช้สัญลักษณ์ทั้งหมดเลยคือใช้สัญลักษณ์ที่เป็นตัวเลขนะสัญลักษณ์การบวก นะครับสัญลักษณ์ของเท่ากับแล้วก็สัญลักษณ์ของ ช่องว่างที่แปลว่าเท่าไหร่หรือว่าคำตอบที่เราจะใส่นั่นเองนะครับเอาดูตัวอย่างก่อนนะครับ สมุดสีเทา2เล่มนี่ครับสีเทา2เล่ม1 2กับสมุดสีฟ้า3เล่มเนี่ยสีฟ้า1 2 3มีสมุดทั้งหมดกี่เล่ม รวมทั้งหมดเนี่ยมีกี่เล่ม เรามีแล้ว2เราก็นับไปอีกนะครับ2แล้วใช่ไหม3 4 5แบบนี้ครับง่ายๆนะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์เขาจะเขียนเป็นอ๋อมีสมุดสีเทา2เล่ม คือ2สมุดสีฟ้า3เล่ม3นะครับ รวมกันคือบวก รวมกันแล้วมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่นะเท่าไหร่คือช่องว่างตรงนี้ เมื่อใส่คำตอบลงไปก็คือ2บวก3จะเท่ากับ5นะครับ ดังนั้นเราต้องใส่2อย่างก็คือใส่ประโยคสัญลักษณ์ที่มีช่องว่าง และประโยคสัญลักษณ์ที่มีคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูข้อ1เลยนะเก้าอี้6ตัวกับเก้าอี้1ตัวมีเก้าอี้ทั้งหมดตัว6บวก1นะครับเนี่ยมี6แล้วใช่ไหม6แล้วก็7เนี่ยตอบอย่างนี้ก็คือ6บวก1เท่ากับช่องว่าง และ6บวก1เท่ากับ7อย่างนี้นะครับดูนะนี่ เห็นไหมครับ ว่องไวเลยนะครับว่องไวเลยนะใครถูกแสดงว่าเก่งมากนะครับตัวอย่างมีให้ดูแล้วนะ ข้อที่2นะครับ นักกีฬาชาย3คนกับนักกีฬาหญิง3คนก็ มีทั้งหมดกี่คนใช่ไหม3บวกกับ3นะครับเท่ากับช่องว่าง นะครับแล้วก็3บวก3เท่ากับ6ใส่คำตอบไปด้วยนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับง่ายไหม ต่อไปข้อที่3นะครับกระติกน้ำ5ใบนะ1 2 3 4 5แล้วก็กระติกน้ำ2ใบนะ กับกระติกน้ำ2ใบใช่ไหม มีกระติกน้ำทั้งหมดกี่ใบนะ ก็5กับ2ครับ5บวก2เท่ากับช่องว่างแล้วก็ใส่คำตอบ5บวก2เท่ากับ7เป็นคำตอบนะครับ3ข้อนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อ4 5 6 7นะครับ ในหน้า59นะครับ นี่หน้า59นะครับ ข้อ4บอกว่ากระเป๋า1ใบกับกระเป๋า5ใบนะกระเป๋านักเรียนนะ นี่1ใบอันนี้5ใบก็คือ1บวกกับ5นั่นเองนะครับเพราะเขาถามว่า มีกระเป๋าทั้งหมด นะกี่ใบนะครับ ตอบนะครับ1บวก5เท่ากับช่องว่างเป็นประโยคสัญลักษณ์ และ1บวก5บวก5เท่ากับ6เป็นคำตอบนะครับเป็นคำตอบ นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะครับครูก็จะเฉลยเลยนะครับ ข้อที่5 4กับ3เป็น นะ7นะครับ4บวก3เท่ากับช่องว่าง แล้วก็4บวก3เท่ากับ7ข้อ6 2กับ6ใช่ไหมครับลูกบอล2ลูก กับลูกบอล6ลูกนะครับก็เป็น2บวก6แล้วก็ เท่ากับช่องว่าง นะครับแล้วก็ใส่คำตอบเป็น2บวก6เท่ากับ8อย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้อ7นะครับเสื้อ5ตัวกับเสื้อ4ตัวก็เป็น5กับ4นั่นเองนะครับ5บวก4เท่ากับช่องว่าง แล้วก็ใส่5บวก4เท่ากับ9เป็นคำตอบแบบนี้นะครับ ครูก็จะเฉลยไวนิดนึงนะครับ ครับครูก็ ขอเฉลยไวนิดนึงนะครับเพราะถือว่า นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่เราเรียนไปแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเรียนอันใหม่ นะจะไม่ทันนะครับจะใช้เวลามากเกินไป นะครับตรงนี้ถ้าใครไม่เข้าใจกลับไปทบทวนได้นะครับ ครับเรามาต่อกันเรื่องของการบวกจำนวนนับ2จำนวน นะครับที่มีผลบวกไม่เกิน9ในวันนี้จะเป็นเรื่องของเลข0นะครับ แต่ก่อนจะไปนะ ทบทวนครั้งที่แล้วอีกนิดนึงนะครับ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะครับ ครั้งที่แล้วนั้นนะครับเป็นเรื่องของฟ้าใสกับส้มโอนะครับ ฟ้าใสกับส้มโอมีลูกโป่ง3ลูกกับ1ลูกใช่ไหม วันนี้เราจะทบทวนนะครับเป็นเหมือนกัน วัว2ตัวกับหมู4ตัว นะครับใช้หลักการเดียวกันนะครับ วัว2ตัวกับหมู4ตัวรวมมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว ก็คือถามว่าทั้งหมดได้มีกี่ตัวนะ ครั้งที่แล้วเรา ให้แนวทางการคิดไว้2วิธีนะครับวิธีที่1อย่างนี้นะ1 2 3 4 5 6นะครับแล้วก็ตอบ นับจำนวนวัวและหมูทั้งหมดได้6ตัว รวมมีสัตว์ทั้งหมด6ตัวอย่างนี้นะครับอันนี้คือนับต่อกันไปเลยนะครับนับต่อกันไปเลย6ตัว วิธีที่2นะครับ เขาบอกว่านับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะ จำนวนใดจำนวนหนึ่ง มี2คือวัว กับมีหมูคือ4เราจะเอาไหนก่อนก็ได้นะ เรามาดูอันแรกก่อนนะครับ มีวัว2ตัวก่อน1 2เรามี2ไว้แล้วต้องนับ2ไว้นะ นี่คือ2แล้วนะ2แล้ว นะครับ แล้วมันมีหมูอีก4ใช่ไหม ให้เรานับต่อจาก2ไปเลยครับมีอยู่แล้ว2นับต่อไป3 4 5และ6นี่เห็นไหมก็จะตอบ6ได้นะครับคือนับต่อจากที่มีอยู่ นะเราจะเอาตัวไหนก่อนก็ได้ตรงนี้เอาวัวก่อนวัวมี2นะครับและมาอีก4ก็เป็น6หรือ เอาหมูมาก่อนเรารู้แล้วอ๋อหมูมี1 2 3 4เนี่ยนะเราสามารถเช็คได้ด้วยสายตานะครับดูแค่รูปก็รู้อ๋อนี่4เพิ่มมาอีก2ใช่ไหม นับต่อไปจาก4นะครับ4แล้วก็4แล้วก็5 5แล้วก็6เห็นไหมครับรวมมีสัตว์ทั้งหมด6ตัว ตรงนี้คือวิธีการคิดนะครั้งที่แล้วนะครับอันนี้ครูทบทวนให้นะครับ คงจะจำได้แล้วว่าวิธีการบวกคือการนำมารวมกันซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับถ้าเอาจำนวนนับ มาบวกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น มาดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์ ของ2บวก4ก่อนครับ2บวก4นะคือวัวบวกหมูนะ วัวบวกหมูเท่ากับ2บวก4นะ2คือวัว4คือหมูบวกคือรวมกันนำมารวมกันเท่ากับ นี่คือผลบวกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือ6ที่เรารู้ไปแล้วนะครับ วิธีการบวกเนี่ยถ้าเราบวกกันในแนวตั้งนะก็จะเป็น2บวก4จะได้6นะครับ โดยที่2คือตัวตั้ง นะครับเป็นนะ2เป็นตัวตั้ง4เนี่ยเป็นตัวบวกคือเอามาเพิ่มมีอยู่2แล้วนะ มาเพิ่มอีก4นะมีวัว2มีหมูมาเพิ่ม4นะครับดังนั้น6จึงเป็นผลบวกของทั้ง2และ4มารวมกันแล้วนะครับ อันนี้คือทบทวนให้นะเรื่องของประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ ทิศทางการบวกแนวนอนกับแนวตั้งนะครับ อ้าวต่อไปมาดูนะครับ ที่จะเรียนกันในวันนี้ เมื่อกี้ครูบอกว่า ถ้าจำนวนนับมาบวกกันเนี่ย ผลบวกจะต้องมากขึ้นจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ทีนี้เราไม่ได้เอาจำนวนนับมานะครับเราเอาเลขศูนย์มา ศูนย์ถ้าไปบวกกับคนอื่นจะเป็นอย่างไรลองมาดูตัวอย่างนะครับ มีจานอยู่2ใบ นะครับ จานใบแรกมีปลาทู2ตัว นะครับ จานใบที่2ไม่มีปลาทูสักตัวเลยนะไม่มีสักตัวไม่มีเลยนะ จานใบที่1มีปลาทู2ตัว ใบที่2ไม่มีเลยนะครับ จานทั้ง2ใบเขาถามว่ามีปลาทูรวมกันเท่าไหร่ จาน2ใบเนี้ย รวมกันแล้วเนี่ยมีปลาทูเท่าไหร่ ถ้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ จานใบที่1มีปลาทู2ก็เป็น2จานใบที่2นี่ปลาทูไม่มีคือ0นะครับ2ก็ต้องบวกกับ0เท่ากับเท่าไหร่อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ นะครับประโยคสัญลักษณ์ ถ้าเรานับเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อนับจำนวนปลาทูในจานทั้ง2ใบรวมกันได้จะได้2บวก0บวกกันแล้วเท่ากับ2เหมือนเดิม นะครับเพราะอันนี้ไม่มีมันก็ยังมี2ตัวเหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะสรุปว่า จำนวนนับใดบวกกับ0จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้น จำนวนนับใดในที่นี้ก็คือ2นะ บวกกับ0มันก็ได้2เหมือนเดิม ถ้าตัวนี้เป็น3เป็น4เป็น5บวกกับ0มันก็จะได้ตัวนั้นแหละนะครับถ้าเป็น10บวก0มันก็จะได้10ความหมายของข้อนี้นะครับดังนั้นจำนวนนับใดก็ตามนะบวกกับ0เนี่ยจะได้เท่ากับจำนวนนับนั้น ก็คือตัวแหละ ตัวใดบวก0ก็จะได้ตัวนั้นนะความหมายง่ายๆแบบนี้ เอาดูอีกตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่ามีตะกร้าอยู่2ใบ นะครับตะกร้าใบ แรกเนี่ยไม่มีส้มนะ ตะกร้าใบนี้ไม่มีส้มเลยว่างเปล่า
Oh no!
ตะกร้าใบที่2มีส้ม1 2 3 3ผลนะครับ ตะกร้าใบที่2มี3ผล เขาก็ถามว่าตะกร้าทั้ง2ใบมีส้มรวมกันเท่าไหร่ นะตะกร้าทั้ง2ใบมีส้มรวมกันเท่าไหร่ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ ตะกร้าใบแรกมันไม่มีใช่ไหมไม่มีส้มก็คือ0นะครับ ตะกร้าใบที่2มี3ผลนะครับส้ม3ผลก็ใส่เลข3นำ2ตะกร้ามาบวกกันมารวมกันก็คือบวกเท่ากับเท่าไหร่ช่องว่างนะครับ เมื่อบวกเสร็จแล้ว นับจำนวนส้มตะกร้าทั้ง2ใบรวมกันจะได้3ผลนะครับนับเลยนะครับ1 2 3แล้วก็3เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มตรงนี้ไม่มีส้ม ดังนั้น0บวก3เท่ากับ3นะครับหรือตรงนี้คือ0ละ0เสร็จแล้วนับต่อเลยนะครับ1 2 3เพราะ0แล้วก็ต้องนับ1นะครับ ดังนั้นจึงมี ส้ม3ผล จากข้อนี้เราก็จะสรุปได้ว่า0บวกกับจำนวนนับใดจะได้เท่ากับจำนวนนับนั้น เห็นไหมครับ สลับกันนะ ครูจะสรุปให้ฟัง สั้นๆว่า 1. จำนวนนับใดบวก0จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้นเหมือนเดิม และถ้า0บวกกับจำนวนนับใดก็จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้นเหมือนกันนะ พูดง่ายๆว่า0บวกอะไร ก็จะได้ตัวนั้นแหละ หรืออะไรบวก0ก็จะได้เท่ากับตัวนั้นแหละเหมือนเดิม อะไรก็ตามบวก0จะได้ตัวเดิม0บวกอะไรก็ตามก็จะได้ตัวเดิมเหมือนกันนะไม่ได้0นะครับ อ้าวมีใครสงสัยไหมเกี่ยวกับ คุณสมบัติของเลข0นะครับ อ้าวถ้าเสร็จแล้ว นักเรียนเข้าใจดีแล้วนะครับครูก็จะให้นักเรียน ลองไปทำแบบฝึกหัดนะครับ ง่ายๆนะครับหนึ่งหน้าก็พอ นะให้นักเรียนกลับไปนะครับทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่61นะครับแล้วก็จะกลับมาเฉลย ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ ขอให้นักเรียนนะครับ เช่นเดิมสนุกกับการบ้าน นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ